เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้ดวงยังดีอยู่ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็มีแต่เรื่องเงินเรื่องทองมีโอกาสที่จะได้สมหวังดังใจหมายเรื่องของการงานคุณต้องอดทนให้มากในช่วงนี้เพราะงานหนักและค่อนข้างจุกจิกแต่หากพ้นช่วงนี้ไปได้ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์เริ่มห่างกันไปทางที่ดีควรหาโอกาสใกล้ชิดกันบ้างเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นส่วนคนโสดเห็นเงียบๆแบบนี้แต่หลังไมค์ไม่เงียบเลยมีแชทดังรัวๆเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคุณยังสามารถหาเงินเข้าบัญชีได้อย่างสม่ำเสมอหากมีงานเสริมหรือทำธุรกิจควบคู่ด้วยก็ยิ่งทำให้คุณรวยยิ่งขึ้นเรื่องของการงานช่วงนี้มีคำว่าก้าวหน้ารุ่งเรืองสำเร็จสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยในช่วงที่ผ่านมาก็จะไม่มีแล้วความสำเร็จจะเข้ามาเยือนด้วยความอุตสาหะหมั่นเพียรในช่วงนี้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักไม่มีใครมาพรากคุณออกจากกันได้เพราะคุณทั้งสองคนรักกันมากส่วนคนโสดช่วงนี้คุณจะได้พบรักกับคนดีสไตล์ใกล้เคียงกับคุณรสนิยมและทัศนคติก็คล้ายๆกันสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงคุณยังคงหาเงินได้มากเหมือนเดิมเผลอๆได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำเรื่องของการงานช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางชีพจรลงเท้าแถมยังได้รับโอกาสใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายความสามารถอีกด้วยความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีหากลดทิฐิลงบ้างทุกอย่างก็จะดีขึ้นส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนต่างวัยถึงแม้จะต่างกันแค่วัยแต่ทุกอย่างไม่ได้ต่างกันเลยความแตกต่างทำให้คุณลงตัวสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินการเงินของคุณกำลังจะรอคอยหรือรอคอยอะไรบางอย่างก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นตามที่คุณปรารถนาอีกทั้งคุณยังสามารถเก็บเงินสะสมได้มากอีกด้วยและมีโอกาสจะร่ำรวยในอนาคตเรื่องของการงานคุณจะประสบความสำเร็จทีละเรื่องทีละอย่างเรียกได้ว่าปังเป็นอย่างๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์รักของคุณและคนรักดำเนินต่อไปในรูปแบบเพื่อนคู่คิดอยู่เคียงข้างกันคอยช่วยเหลือทุกๆเรื่องส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีแต่ยังไม่ได้คบหาดูใจในทันทีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินฐานะการเงินของคุณมั่นคงมากขึ้นคุณยิ่งลุยยิ่งทำยิ่งขยันก็ยิ่งร่ำรวยมากขึ้นในอนาคตของการงานดวงมาฟ้าเปิดหลังจากเหน็ดเหนื่อยและเจออุปสรรคมามากในตอนนี้คุณจะถึงเวลาที่จะได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าเสียที เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเปรียบเสมือนเพื่อนที่ขาดกันไม่ได้ ความผูกพันรักกันมาก แยกจากกันไม่ได้แล้ว ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ดี แสดงออกไม่เก่งแต่รักหมดใจสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินดวงชะตาของคุณด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมาก คุณมีโอกาสได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรง เรื่องของการงาน การงานปังขั้นสุด ดวงชะตาดีขึ้นแบบพุ่งพรวดติดจรวด ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ มีโอกาสได้วางแผนอนาคตให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคน เหมือนจะเป็นเพื่อนกันแต่ไม่ใช่ เป็นคนรักก็ไม่เชิงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้ดีมาก ในช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์จะมีรายได้เข้ามาจำนวนมาก แต่ควรวางแผนการเงินและคุมค่าใช้จ่ายให้ดี เพราะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สำคัญรอคุณอยู่ของการงาน การงานเตรียมตัวไว้ เพราะการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมา คนเกิดวันเสาร์มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งนับว่าเป็นบันไดก้าวแรกที่พาคุณไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักคอยยืนเคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแท้ที่คุณตามหามานาน ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ